สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel นะคะ วันนี้แปมจะพาทุกคนมาชมรถเข้าใหม่อีกแล้วเช่นเคย รอบนี้เป็นรถ ที่เขาถามหากันเยอะมาก เป็นตัว สามร้อยแปดสิบ แรงนะคะ ก็คือด้านหลังแบบนี้เลย HINO วิคเตอร์ สามร้อยแปดสิบ แรง คันนี้เป็นรถปี ห้าเก้า นะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณแสนห้า แสนห้าหมื่นกว่าโลนะคะ นี่เลยด้านหลังแบบนะคะ ราคานะคะ คันนี้แม่เดี่ยวนะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนบาท เป็นราคาเปลี่ยนยางใหม่ และเก็บงานเบื้องต้น เบื้องต้นของทางเราก็จะเป็นเช็คไฟแอร์ฟิล์ม ขัดสีหัวพ่นสีกระทะล้อ งานเบาๆนะคะ ก็สำหรับราคานี้นะคะ สองล้านสี่แสนบาท ใช้เงินดาวอยู่ที่ สองแสน ใช้ สามแสน บาทพร้อมประกัน ส่งได้ สี่ ปีและ ห้า ปีนะคะ ถ้า สี่ ปีจะส่งอยู่ หกหมื่น นะคะ ถ้า ห้า ปีจะส่งอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน หกสิบ งวดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยดีกว่า ไป
ไปเลยนะครับ นี่ครับ
อันเนี้ยมาพร้อมชุดชุดแต่งแต่งแล้วเรียบร้อยคือเราไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้ว
แต่งหล่อนะ เราไม่ต้องไปแต่งอะไรละ
คือมาแบบ
แต่งหล่อตั้งแต่มาแล้ว
อ่ารอรอตั้งแต่มาเล่ย
นี น่าถูกใจวัยรุ่นเลยครับเนี่ย
ใช่ใช่
ถูกใจวัยรุ่นเลยนะครับเนี่ยฟังฝุ่นเนี่ยโผล่มานี่ โผล่มาเนี่ยโอ้อย่างสวยอย่างแบบ
อย่างสวย
ทางหลวงชอบมากนะ
ชอบนี่คือยังไง
<laughs>
ก็คันนี้เปลี่ยนยางแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้านี่จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ด้านหลังนี่จะเป็นตัวของ
ของอะไรของอะไรอ่าอพอลโลนะครับเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆเลยนะเนี่ย
อพอลโล อ่า เหมือนเพิ่งเปลี่ยนเสร็จเมื่อวานเองไหม
ใช่ครับเพิ่งเปลี่ยนเสร็จนะ อันนี้ยกนำไม่โชว์นะครับ นี่เป็นอูกระบะอูของอ่ะ
นี่
ดี เอ็น เอ ทักนะครับ นะท่อนะท่อก๋วยเตี๋ยว
ดูดูดูท่อ <laughs>
มาคู่กันเลยนะแต่งมาขนาดนี้ท่อไม่มาก็คงไม่ใช่แล้วแหละ
ใช
นะหัวนี่แลบลายอย่างสวยๆเลยนะ
่ ค่ะ
รถไม่น่าเชื่อครับรถใหม่แท้ๆนะแสนกิโลเองนะครับ
ใช่ ปีห้าเก้าแค่แสนห้าเอง ก็ถือว่าใช้น้อยนะ เพราะว่าปกติแล้วมันวิ่งปี ถ้าวิ่งถ้าวิ่งเยอะสุดอะปีตกปีละประมาณแสนกว่าโล
อืมใช่ใช่
เยอะเยอะ
วิ่งหัวแสนโลแต่รถไม่ช้ำครับบอกได้เลยนะครับตัวนี้มาเป็นแม่เดี่ยวนะครับไม่มีไม่มีลูกมานะครับแต่มีระบบลากลูกนะครับ
อืม ถามว่าจับคู่ลูกได้ไหมก็จับได้นะ ก็มีตัวลูกให้อยู่นะคะ ก็ถ้าเป็นแม่ลูกก็ราคาจะเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อกี้สองแสน สองล้านสี่แสนบาทก็เพิ่มมาเป็นสองล้านเก้าแสนบาทนะคะยางใหม่เหมือนกันก็ใช้เงินดาวเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยใช้ดาวสามแสนใช้สี่แสนพร้อมประกันนะคะก็จะส่งค่างวดได้ทั้งสี่ปีสี่สิบแปดงวดและห้าปีหกสิบงวดถ้าเป็นสี่ปีนะคะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เนาะถ้าเป็นห้าปีหกสิบงวดอยู่ที่ หกหมื่น นะคะถ้าเป็นแม่ลูกนะถ้าเป็นแม่ลูกนะ
นี่ ครับผมในรูปนะเราเราคิดให้ล่วงหน้าแล้ว
คิดไปแล้ว
นี่คิดให้หมดเลยนะครับ กระบะมีเนียมนะครับมีเนียมสี่รั้วนะครับความยาวอยู่ที่หกเมตรยี่สิบนะครับ
ส่วนสูงอ่ะ
ที่วัดดู ส่วนสูงประมาณเมตรหกสิบห้า นะครับเป็นหกสิบห้าเมตรเจ็ดสิบนั่นเองนะครับ
อืม
ประมาณนี้ ฝาท้ายก็มี เศษ แหละ
สนิม
ติดดินไหม โดนดินพวกเวลาตีฝาท้ายอ่ะ ดันฝาท้ายดันดันกองดินเนาะ
อ่า
นะ
ดินเต็ม
นี่ ระบบลากลูกมานะครับ กระบะสวยมากนะ ลายสวยอยู่นะครับ ก็มีแค่
กระบะไม่โกงนะ
ใช่ไหมเนี่ยมีสีสีบลอน
ตอน
สีไม่จัดกับมีเนียมนะเนี่ย มีเนียมสีไม่จัด
อือฮึ
กระบะสวยอยู่นะครับ นี่ตัวนี้เป็นเฟืองเร็วด้วยนะครับสามแปดศูนย์เฟืองเร็วนะครับ กระบอกใหญ่มากเลย นี่ นี่กระบอกของอะไรนะ โคโมรินะครับโคโมรินี่มีไทยแลนด์ พื้นพื้น
เออไม่มีรอย
เออพื้นพื้นสวยมากเลยนะไม่ค่อยบุบเลย
เรียบมากเลย
นะ ไม่รู้วิ่งอะไรอันนี้ สวยเลยถังน้ำมัน ถังน้ำมันเดิมครับสี่ร้อยลิตรนะครับ ช่วงล่าง เครื่องยนต์เราล้างหมดแล้วนะครับ สวยๆเลยนะ มีตัวเดียวมีคันเดียวนะครับที่เป็นวิกเตอร์สามแปดนะ
ใช่
แปดมีคันเดียว
จะซื้อเดี่ยวก็ได้ซื้อแม่ลูกก็ได้ได้ทั้งหมดนะคะแต่ ก็แล้วแต่อย่างคนบางคนเขาก็เล่นเป็นแม่เดี่ยวบางคนก็เล่นเป็นแม่ลูกก็จับคู่ได้เลย
สามแปดต้องจับแม่ลูกอยู่แล้วแรงเขาเหลือๆนะกระจกหน้าซ่าเต็มครับแล้วก็ไฟปาตานี่ด้านบนก็มี
อืม เหลือๆใช่ไหม
มิชลินนั่งอยู่บนสามตัว
อ่า
นะ
สามเหรออ๋อสาม
สามตัวมีไฟสปอตไลท์ด้วย
เหมือนจะหลุดไปตัวหนึ่งเหมือนฝั่งด้านขวาจะหลุดไปตัวหนึ่งด้วยนะ
ใช่ไหม หาย <laughs> ไปตัวหนึ่งสงสัย
เออ
สงสัย รถแรงขับเร็วหน่อย นี่ด้านหน้านี่ลูกค้าไม่ต้องไปไปแปลงอะไรแล้วเนี่ยบางบางฝุ่นเนี่ย บางฝุ่นใหญ่มากนะ นี่เลย มาดูแผ่นเพจหน่อย นี่แผ่นเพจนะครับ สี่จุดแปดเจ็ดห้าตัวนี้เป็น เครื่องแปดสามเก้านั่นเองครับ
อ่ะ
แปดสามเก้า นี่ภายใน
อ่ะ
กิบกิบก็มีแต่เบาะนะ
เบาะเบาะ
เนี่ยเบาะมันฉีกขาดนะ
แต่รู้สึกว่าเขาจะติดพัดลมเสริมมาให้ด้วย
ใช่ไหมเวลานอนเล่นนี่ นอนเล่น ภายในกิบกิบอยู่นะมีเบาะอย่างเดียวนะครับ นี่ สวยนะ เดี๋ยวจะให้น้องแปมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องดูนะครับ นี่เลขไมล์ให้ดูเลขไมล์ก่อน หนึ่งแสนแปดหมื่นนะไม่ใช่หนึ่งแสนห้าหมื่นนะ
อ้าวเหรอ
หนึ่งแสนแปดหมื่น
จำสับอ่ะดิ
อ่าจำผิดคันแล้ว
จำผิดคัน
หนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับวันนี้
ขอโทษทีขอโทษทีจำผิดคัน
มาดูเปิดกระจังหน้าให้ดูหน่อย
เปิดกระจังหน้านะ
นะดูกระจังหน้าหน่อยนะตัวนี้เขาแต่งเป็นโครเมียมหมดแล้วนะ
อ้าว
ไปขัดนิดนึงก็ เลี่ยมแล้วนะ สำหรับโครเมียมเนี่ย เนี่ยด้านหน้าก็สวยๆสีเดิมนะไม่โดนชนครับ นี่คัดส่งคัดซี หมดจริงยังเดิมอยู่ครับ นี่ ขัดหน่อยเนาะสวยเลย สวยเลยสวยเลยเนี่ย ท่านใดกำลังหาอยู่นะ เดี๋ยวถ้าไปแปลงเป็นตัว on-road อะสวยเลยอะตัวนี้วิกเตอร์ ตัวนี้เป็นทรงออฟโรดนะครับ นี่ เอฟ เอ็ม สอง พี นะครับ พาดูข้างๆหน่อย หมดเก่งก็ตะเข็บเดิมอยู่นะครับ มาให้น้องแปมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดู
ได้ค่ะ
รอสุดแล้วตอนนี้ สำหรับวิกเตอร์ แล้วก็ยังมีวิกเตอร์สองหกอีกคันหนึ่งนะ อีกคันหนึ่งครับ มาใหม่เหมือนกันเป็นแม่เดี่ยวนะครับ ด้านบนแคปหน้าเป็น ลายคล้ายๆกับธงชาติอังกฤษ อ่า ท่อทุ้มมากเลย เสียงท่อเสียงท่อทุ้มมากเลย โอ้ มันท่อเดียว โอเค มันเป็นท่อหลอกนะเนี่ย เห็นไหมด้านนี้มันทะลุด้านซ้ายมันทะลุ <laughs> ท่อเดียว นะ ราคาสองล้านสี่แสนนะครับ
แม่เดี่ยวนะคะ ถ้าแม่เดี่ยวก็สองล้านสี่แสนแต่ถ้าเอาแม่ลูกก็อยู่ประมาณสองล้านเก้าแสนบาทนะคะ
สภาพนี้เอาไปก็พร้อมใช้งาน
ใช่ เพราะว่า
เช็คเล็กน้อย
เปลี่ยนยางให้แล้วเรียบร้อย นี่ก็เช็คนิดหน่อยนี่ก็วิ่งงานต่อได้เลยนะคะ
ครับผม
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ หารถดั้มอยู่เนาะสามร้อยแปดสิบแรงเป็นตัววิกเตอร์นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์แปมเนาะเบอร์แปมก็จะเป็นเบอร์ศูนย์แปดสามนะคะห้าเก้าห้าสี่สี่สองแปดนะคะ ส่วนเบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ศูนย์เก้าสี่นะคะหกสองเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่ถ้าฟังไม่ทันนะคะ อยู่ใต้คลิปนะคะ ด้านขวามือเนาะจะมีลูกศรสามเหลี่ยมอยู่สามารถติ๊กเข้าไปนะคะ แล้วก็จะเห็นข้อมูลของตัวรถนะคะ แล้วก็เบอร์โทรของเซลล์อีกนะคะ
นะครับใครกำลังหารถดั้มเดี่ยวนะครับแล้วก็หัวลากเนาะ นู่นเลยครับมีเป็น เป็นแถวพูดง่ายเลยซีรีส์ห้ามีเป็นแถว
มีมี
แล้วก็วิกเตอร์ยังเหลืออีกหนึ่งคัน
ค่ะ
นะครับที่มาสามคันวันนี้ติดจองไปแล้วสองคันเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ห่างหายไปหลายวันเรา
นานนะ เกือบเกือบสิบวันไหม
เกือบเกือบนั่นแหละจะรีวิวทีไรก็ฝนตกนะตอนนี้
เกือบเกือบสิบวัน
ตกเกือบทุกวันเลยอ่ะจะห้าโมงทีไรก็
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าเนาะรีวิวเป็นพวกหกล้อดั้มไหมรถหกล้อดั้มเราเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะสองคันสามคันเลย
ตกอ่ะ ของรอดำ ได้เลยนะครับได้เลยนะครับ
ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะแปมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้แปมด้วยนะ เพื่อที่จะได้พบกับคลิปใหม่ๆตลอดนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแปมจะพาไปชมรถหกล้อดั้มเนาะมีอีซูนะคะ F F F R หรือเปล่า เอฟ อาร์ สองร้อยสิบนะคะแล้วก็จะเป็นตัวของอ่า
ใช่เอวา
Hino นะคะโดมิเนเตอร์
อย่างละคัน
อย่างละคัน
อย่างละอย่างละค่ายนะครับอย่างละค่ายเนาะ
ใช่ ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปเอารถไป เอารถไปเก็บเลย
โอ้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 ขับเป็นก็ว่าไป
เอาดำลงเอาดำลง
เรียบร้อย เชิญค่ะ